สวัสดีค่ะ นี่พี่เพ็ญพีลย่าวันเนอร์ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม 2567 วันนี้เพ็ญเป็นประจำเดือนวันที่ 2 ค่ะนะคะ เห็นเพ็ญหรือยัง เพ็ญผอมลงมาแล้วนะ ใช่ว่าเพ็ญจะไม่ผอมลงนะคะ ใช่ เพ็ญผอมลงมาแล้วนะคะ สาเหตุที่เพ็ญผอมลงอ่ะ เพ็ญไปดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อเอสนะคะ คือสาเหตุที่พี่อลิซ่าบอกให้เพ็ญดื่มน้ำอัดลมผอมอ่ะ คือพี่อลิซ่าทำงานวิจัยที่ประเทศออสเตรเลียที่เรียนปริญญาเอก พี่อลิซ่าบอกว่าวิธีการที่จะทำให้มนุษย์ผอมลง โดยวิธีตามธรรมชาติ ให้ดื่มกาแฟวันละ 2 ซองอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปด้วย แล้วก็พี่อลิซ่าบอกว่าให้ดื่มน้ำอัดลมอะค่ะ ก็พี่อลิซ่าทำวิจัยตอนจบปริญญาเอก เป็นวิธีการลดน้ำหนักของมนุษย์แทนการออกกำลังกายค่ะ พอจากผลของการวิจัยของพี่อลิซ่าทำให้ประชาชนชาวออสเตรเลียผอมลงอะค่ะ แล้วก็ประเทศอเมริกาในศตวรรษที่ 23 ผอมลงด้วยอะค่ะ ตอนนั้นพี่อลิซ่ากำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ในศตวรรษ 23 ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียค่ะ เกี่ยวกับเรื่องแพทยศาสตร์นะคะ เป็นวิธีการลดน้ำหนักของพี่อลิซ่าค่ะนะคะ ใช่ ทีนี้แต่ก่อนเพนจะดื่มพวกโค้กเป๊ปซี่อะค่ะ แต่ทีเนี้ยโค้กเป๊ปซี่มันใส่ยาเพิ่มน้ำหนัก พี่อลิซ่าก็เลยลองให้มาดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อเอส ซึ่งเป็นกิจการบริษัทของพ่อฟงอะค่ะ ของสกุลเต้าหมิงอะค่ะ เพนก็ว่าเพนก็ผอมลงอะค่ะ แล้วเพนดื่มกาแฟวันละ 2 ซองด้วยอะค่ะ พี่อลิซ่าบอกว่าอย่าไปทานยาถ่ายทุกวันนะ ถ้า 2 วันไม่ขับถ่ายอะค่อยไปทานยาถ่ายทีอะค่ะ ใช่นะคะ เพนผอมลงมาโดยตลอดเลยอะเพนได้ไอเดียของพี่อลิซ่า ทีแรกเพนก็ออกกำลังกายด้วย แต่เพนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ เพนก็นอนนอนอยู่เฉยๆ แต่เพนจะกินอาหารได้น้อยลงอะค่ะ ก็วิธีเนี้ยที่ทำให้เพนผอมลงอะค่ะ ขอบคุณพี่อลิซ่าวันเนอร์มากค่ะ ที่หวังดีกับเพน อยากให้เพนตัวเล็กเหมือนตอนอยู่กับเขาอะค่ะ เพนพอใจในรูปร่างเพนมากเลยอะในวัย 38 ปีอะค่ะ เพนจะ 38 ปีแล้วนะคะ ตามบัตรประชาชนนะคะ ยังหุ่นดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่รักเพนชื่นชอบเพนนะคะ แล้วก็เพนจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงหลายๆคนที่อยากสวยเหมือนเพนดูแลตัวเองนะคะ ใช่ ขอบคุณมากค่ะที่รักเพนชื่นชอบเพนเคียวันเนอร์ค่ะสวัสดีค่ะ